ย้อนคำตอบใบเตยพรพจี พิธีกรดังแฟนสาวผู้กำกับโจ้บอกเขาเป็นคนซื่อ ย้อนความหวานใบเตยพรพจี พิธีกรวันบันเทิง แฟนสาวคนปัจจุบันของผู้กำกับโจ้ บอกเขาเป็นคนซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไง ไม่มีอะไรซับซ้อน กำลังเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับเรื่องราวของผู้กำกับโจ้ หรือพันตำรวจเอกทิติสารอุทนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ หลังจากถูกร้องเรียนเรื่องการเสียชีวิตของผู้ต้องหายาเสพ และนอกจากจะเป็นคนเด่นในวงการตำรวจแล้ว เขายังมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงอีกไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวได้เคยเป็นข่าวคุกเข่าขอดาราสาวเมพิชญ์นาฏแต่งงาน แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงสืบทราบว่าเจ้าตัวมีครอบครัวแล้ว ขณะที่แฟนสาวคนปัจจุบันก็ยังคงไม่ห่างไปจากวงการบันเทิง ก็คือสาวใบเตย พรพจี สิริสิทธิ์ พิธีกรวันบันเทิงทางช่องวัน 31 ทั้งนี้เมื่อไม่นาน ฝ่ายหญิงได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงฝ่ายชายผ่านสื่อไทยรัฐออนไลน์ว่า ได้คบหากันมาได้ครึ่งปีแล้ว และยอมรับว่าอดีตของอีกฝ่ายทำให้ตนเองคิดเหมือนกัน แต่ด้วยเรื่องที่ผ่านมา 6 ปีแล้ว ตนเองในช่วงดังกล่าวก็ไม่ได้เหมือนกับตอนนี้ แต่อย่างใดด้วยเหตุผลดังกล่าว เธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนในข่าว หรือไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ ตอนแรกๆคิดนะ แต่เราไม่อยากตัดสินใครจากสิ่งที่คนอื่นพูด พอเราทำงานตรงนี้ยิ่งในวงการบันเทิง เราก็จะมีความเข้าใจมากว่าข่าวต่างๆ มีทั้งเรื่องจริงไม่จริง หรือเรื่องจริงที่ถูกขยายมากขึ้น จากที่เรารู้จักเขาคือเป็นคนตรงกันข้ามกับที่ข่าวพูดถึง เตยว่าเขาเป็นคนซื่อมาก เอาจริงๆ ซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไง ไม่มีอะไรซับซ้อน แสดงออกชัด ส่วนจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ใบเตยพรพจีกับผู้กำกับโจ้ เจ้าตัวเผยมาว่าจากบิดาซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกัน